เป็นสีผึ้งเขียวนะครับหลวงพ่อทาบนะครับที่เป็นรูปผมดูเป็นสีผึ้งเลี้ยงนะครับที่ ดูนะครับแต่ในส่วนที่เห็นไหมครับในส่วนที่ปลายๆยังมีเหลือบหยกๆเห็นไหมครับนี่ นะยังมีนะครับนะก็เลยว่า ดูดีครับนะครับเห็นไหมครับหยกๆนะครับนะเป็นวรรณะของสีผึ้งเขียวท่านนะครับ นี่นะไม่มี เห็นไหมครับ เหลือบหยกๆเห็นไหมครับยังมีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็เลี่ยมอย่างนี้นะครับมีการเลี่ยมเปลี่ยนมือกัน มาพอสมควรแล้วนะครับสีผึ้งเขียวท่านนะครับเพราะท่านเป็นที่ต้องการ นะครับก็เลยมีการผสมมีการเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะ จำหน่ายนะไม่มีนะครับเห็นไหมครับเหลือบหยกๆนี่นะครับผม